สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูที่ไก่ไม่มีกระดูกไส้กรอกปูอัดไม้ละห้าไก่ยอสำหรับเด็กๆหน้าโรงเรียนศรีอุบลรัตนารามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร ครับเราจุ่มแป้งแล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังนะครับนี่ลงมาทอดแบบนี้เลย ครับหนึ่งอาชีพครับสำหรับเด็กๆหน้าโรงเรียนนะครับ ตอนเย็นๆพัดที่ระวัง
ผัดไทยปีใหม่นะคะ
ครับ
แป๊บนึงนะคะ
ครับตอนนี้จุ่มลงไปแล้วนะครับ จุ่มลงไปแล้วทอดไม่นานครับน้ำมันเราเดือดเดือดเลย กลิ่นสีเหลืองทองครับเด็กๆชอบมากครับราดน้ำจิ้มอร่อยๆนะครับ อันนี้ไม้ละห้าบาทนะครับมีให้เลือกหลายอย่างนะครับเป็นไก่นะครับ ไส้กรอกปูอัดนะครับแล้วก็ไก่ยอนะครับ
สักครู่นะคะเด้อ ประมาณสองนาทีค่ะ
นี้เราลงทอดไปแล้วหลายไม้มากครับ นี่ครับ ไม้ละห้าบาทนะครับไม้ละห้าบาท พอแล้วลูกพอแล้ว มันจะอร่อยอะไรขนาดนั้น
ไม่กรอบด้วยนะผิว
มันมากพอแล้วครับเดี๋ยวเรากินของเราเนี่ย ตอนนี้ทอดลงทีละเยอะมากครับหลายหลายไม้มากครับตอนนี้ใกล้สุกแล้วนะครับ ครับปกติเราจะขายอยู่หน้าโรงเรียนนะ
ไก่แบบไม่มีไม้วะจ้าน เนี่ยนี่ไงยังมีกระดูกอยู่เลย
ประมาณสองร้อยสามร้อยไม้นะครับต่อวันนะครับสำหรับเด็กๆครับ
ไม่มันหามันแบบไม่มีกระดูก
เนี่ย
เธอบอกไม่มีไม้
ตอนนี้ก็ทอดไปแล้วพอสมควรนะครับใกล้เป็นสีเหลืองทองแล้วนะครับ
มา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  พอเลยพอเลย
ทอดกรอบๆไปเลยนะครับ เป็นสีเหลือง สดสะอาดอร่อยพอแล้วพอแล้วลูกพอแล้วเดี๋ยวค่อยอดไว้กินตรงนี้
อืมมันจะร้อนมาก พี่ไม่ได้เอามาพี่ไว้ในรถ
ครับขั้นตอนนี้นะครับก็จะเอาเหล็กนะครับหรือตะแกรงนี้ครับ
พี่เอาไว้รถมอเตอร์ไซค์
กดทับไม่ให้ ไส้กรอกฮอทดอกเหล่านี้นะครับไม่ให้ลอยขึ้นมาให้อยู่ในน้ำมันก็จะทำให้สุกทั่วทั้งแท่งนะครับ
ห้าไม้ราดซอส
นี่นะครับก็ ฝากมาอุดหนุนกันนะครับที่ หน้าโรงเรียนศรีอุบลรัตนารามนะครับ ครับแม่ค้าใจดีครับมา อุดหนุนกันได้นะครับตอนนี้เด็กๆเราก็ยืนรอครับนี่ครับ แล้วก็เด็กคนนี้ครับยืนรอครับ ครับตอนนี้ใกล้สุกแล้วครับ นี่ครับ นี่ใกล้เสร็จแล้ว น้ำมันหยดได้นะครับแบบนี้
เห็นรถกูแล้ว
นี่ครับสุกแล้วนะครับ นี่เวลาของเด็กๆที่รอคอยมาถึงแล้วนะครับ ก็มีการช้อนน้ำมันมาด้วยนะครับ ของที่ตกค้างอยู่ในน้ำมันนะ สีเหลืองทองกรอบๆไปเลยนะครับ ช่วงรอที่จะหยิบใส่ถุงนะครับแม่ค้าก็จะ เอามาลงเพิ่มนะครับเอามาลงเพิ่ม ไม่เป็นการเสียเวลาครับมันถึงจะไม่ร้อนมากเกินไปนะครับ